ในฐานะเจ้าของธุรกิจเคยคิดไหมคะว่าวันหนึ่งที่ต้องวางมือจากสิ่งที่เราสร้างมา แล้วเราจะใช้ชีวิตหลังเกษียณแบบไหน ธุรกิจจะเดินต่อยังไงคำถามเหล่านี้คงอยู่ในใจเจ้าของธุรกิจหลาย ๆ ท่าน ไม่ว่าเราจะอยู่ในวัยใกล้เกษียณ หรือเพิ่งจะอยู่ในช่วงของการก่อร่างสร้างกิจการ แล้วต้องการเห็นการเจริญเติบโตของธุรกิจในอนาคต Exit Strategy เป็นกลยุทธ์ที่เราจะกำหนดเอาไว้ล่วงหน้าค่ะ เพื่อให้เราสามารถที่จะปรับตัวแล้วก็รับมือกับเหตุการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคต ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเพื่อที่จะให้เราสามารถที่จะออกจากธุรกิจได้อย่างเป็นระบบ แล้วก็มีความมั่นคง เพิ่มประสิทธิภาพและลดความเสี่ยงของธุรกิจค่ะ การมี Exit Plan เป็น strategy ที่สำคัญมากสำหรับการทำธุรกิจนะคะเพราะว่ามันจะครอบคลุมตั้งแต่วันที่เราเริ่มทำธุรกิจจนถึงการวางแผนออกจากธุรกิจ การส่งต่อรวมถึงการต้อง exit แบบไม่สมัครใจ เพราะแนวโน้มอาจจะเกิดขึ้นได้ไม่ว่าจะเกิดจากการเจ็บป่วย การมีอุบัติเหตุรวมถึงการเสียชีวิตของเจ้าของธุรกิจด้วยค่ะ เรียกได้ว่าเป็นแผนการที่ทำให้เจ้าของกิจการสามารถที่จะเตรียมรับมือกับเหตุการณ์ในอนาคตที่อาจจะเกิดขึ้นได้ทุกรูปแบบ ไม่ว่าในอนาคตนั้นเราอาจจะรู้สึกว่าเราอยากจะพักผ่อน เราอยากจะหาความท้าทายใหม่ๆ อยากจะส่งต่อธุรกิจ หรือบางครั้งก็อาจจะเกิดจากเรารู้สึกว่าธุรกิจถึงจุดอิ่มตัว ในวันที่เหตุการณ์ต่างๆ เหล่านี้เกิดขึ้น เราอาจจะมีทางเลือกไม่มากนักในการวางแผนที่จะออกจากธุรกิจทำให้เจ้าของกิจการบางท่านถึงกับจดเลิกกิจการไปเลยค่ะ ซึ่งการสร้าง Exit Strategy ปกติเนี่ยก็จะมีอยู่ สาม ทางเลือกด้วยกันค่ะ ทางเลือกที่ หนึ่ง คือการวางแผนที่จะส่งต่อ ซึ่งการส่งต่อก็ต้องมาดูอีกอะค่ะว่าทายาทของเราเองสานต่อกิจการไหม หรือเราอาจจะต้องหาคนอื่นมาพัฒนาเพื่อให้เขาเนี่ยสามารถที่จะมาสานต่อกิจการต่อจากเราได้ วิธีที่ สอง ค่ะคือการ sell การ sell เนี่ยจะรวมถึงการขายหุ้นบางส่วน การ เอ็ม แอนด์ เอ นะคะ หา partner หรือคู่ค้าทางธุรกิจเนี่ยมาร่วมทำธุรกิจร่วมกับเรานะคะ รวมถึงการเตรียมเอาบริษัทเนี่ยจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ที่เราเรียกว่า ไอ พี โอ ก็ได้เหมือนกันนะคะ ส่วนที่สามเนี่ยก็จะเป็นการเลิกหรือเซ้งกิจการที่เราทำมา ดังนั้นจะเห็นได้ว่าการสร้าง Exit Plan ก็ควรจะเป็นหนึ่งในกลยุทธ์ของการทำธุรกิจ ตั้งแต่ต้นจนจบ ไม่ใช่เรื่องที่น่ากลัวแต่อย่างใดเลยค่ะ แต่เป็นการเตรียมความพร้อมเพื่อรับมือต่อการเปลี่ยนแปลงทั้งด้านบวกและด้านลบที่อาจจะเกิดขึ้นกับธุรกิจ และเป็นกลยุทธ์ที่จำเป็นของเจ้าของกิจการที่จะต้องเตรียมความพร้อม และวางแผนเอาไว้แต่เนิ่นๆค่ะทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อสร้างความมั่นคง และก็ง่ายต่อการตัดสินใจในกรณีที่มีเหตุการณ์ต่างๆ เกิดขึ้นในอนาคตค่ะทีนี้ลองมาดูค่ะว่าในการสร้าง Exit Plan กับทางทีมงาน IDOL Planner ค่ะ เรามี process แล้วก็ช่วยเจ้าของกิจการในเรื่องใดบ้าง process ในการทำงานเริ่มจากอันแรกเลยค่ะ เราจะวิเคราะห์สถานการณ์ปัจจุบันของทางธุรกิจ แล้วก็การเงินของเจ้าของค่ะ ในที่นี้เราก็จะดูงบการเงินของกิจการค่ะ ในด้านของรายได้กำไรต่างๆ แล้วก็การเงินของกิจการนะคะ รวมถึงแผนการเงินในอนาคตของเจ้าของว่าแผนการเกษียณหลังจากออกจากธุรกิจเนี่ยจะเป็นไปในทิศทางไหน นะคะ process ที่ สอง คือการกำหนดวิธีที่เจ้าของอยากจะ exit ค่ะ ว่าเรามีทายาทที่อยากจะเข้ามาสานต่อไหม หรือเรามีกลยุทธ์ที่อยากจะขายหุ้นบางส่วนหรืออยากจะ ไอ พี โอ ซึ่งแผนการเหล่านี้ก็จะเป็นที่มาของ process ที่ สาม ค่ะ คือเรื่องของการวางแผนที่จะให้บรรลุเป้าหมายให้ได้ค่ะ หนึ่งในนั้นคือเรื่องของการแต่งตัวธุรกิจเพื่อให้สอดคล้องรวมถึงระบบกิจกรรมภายในของธุรกิจเองนะคะ ระบบของการควบคุมภายในเรื่องขององค์กรเรื่องของพนักงานนะคะและทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะก็จะต้องมีการสร้างเราเรียกว่า value creation นะคะให้กับตัวธุรกิจด้วย แล้วก็อันที่สี่ค่ะ เราก็จะเริ่มดำเนินการตามแผนแล้วนะคะ ในแต่ละช่วงเวลามีสิ่งอะไรที่จะต้องทำบ้าง หนึ่งในนั้นก็คือแผนของภาษีค่ะ ภาษีของธุรกิจเนี่ยจะเป็นตัวที่จะช่วยให้ธุรกิจเนี่ยลดความเสี่ยง แล้วก็สามารถที่จะเพิ่มกำไรให้กับธุรกิจได้ แล้วก็เมื่อดำเนินการตามแผนเนี่ยก็จะมีการติดตามแล้วก็ประเมินผลเป็นระยะระยะ โดยทั่วไปเราก็จะมีการติดตามประมาณ หก เดือนหรือ หนึ่ง ปีครั้งหนึ่งค่ะ ซึ่งในการทำงานค่ะก็จะเป็นการทำงานร่วมกันกับทีมที่ปรึกษาทางการเงิน ที่ปรึกษาทางด้านกฎหมายและภาษี แล้วก็อาจจะรวมถึงทีมที่ปรึกษาเชิงกลยุทธ์ด้วยนะคะ ซึ่งรายละเอียดแต่ละเคสเราก็จะมีการออกแบบให้เหมาะสมเป็นรายบุคคลไปค่ะ ดังนั้นท่านที่สนใจอยากจะสร้าง Exit Plan ให้กับตัวเอง สามารถขอคำปรึกษาและสามารถติดต่อทีมงาน IDOL Planner ได้ตามช่องทางข้างล่างนี้เลยนะคะ ทีมงานเราจะจัดทำแผนให้ซึ่งจะใช้ทีมงานที่มีความรู้และเป็นที่ปรึกษาทางธุรกิจกฎหมายและภาษี รวมถึงมีคำแนะนำเกี่ยวกับเรื่องการลงทุนในรูปแบบต่างๆด้วยค่ะ เรามีการประเมินและก็ติดตามผลเพื่อให้แผนที่ออกมาสามารถใช้ได้จริงและเกิดประสิทธิภาพสูงสุดด้วยค่ะ